สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ มื้อนี้เฮาสิไปใส่ปุ๋ยผักนะคะ พี่น้องเห็นบ่นี่คืออีหยังค่ะ บ่แม่นปุ๋ยผักหลักปุ๋ยผลไม้เนี่ยล่ะ เพราะว่าอันนี้มันนมมัน เฮาซื้อมาแล้วมันหมดอายุก่อนเนาะเฮาบ่ทันได้กินนะพี่น้อง เฮาซื้อมาเฮาก็เลยสิมาอันใส่นี่ เขาบอกว่านมมันหมดอายุใส่อันนี้ยางงามเด้อพี่น้องก็เลยสิมาใส่ ปุ๋ยผลไม้บ่คือจังข้าวหมากคัก นี่ข้อยก็ใส่ไปนำ ท่ออันนี้ที่ก็เฮ็ดไว้เนาะนี่ก็คือขวด โคกนี่ละค่อยตัด ปากมันตัดหน้าตัดหลัง จะเอามาฝังไว้ไฟในอันต้นไม้ ต้นผลไม้เนาะอันนี้ก็จะหยอดอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยพี่น้องบ่ ไปคือจังข้าวหมากเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวหมากบ้านเฮาเนาะเราสาโทเนาะเราขาวเราขาว เอ้ยบ่แม่นสาโทแล้วเนาะเฮ็ดสาโทเนาะ นี่ก็เอามาหยอดจังพี่น้อง ใส่ปุ๋ยให้มัน ให้มัน ทั่วถึงกัน สี่ต้นก็จะใส่สี่ นี่พี่น้องอันนี้ต้นแอปเปิล ใส่มันก็บอกว่า ใส่ปุ๋ยมันยังสีมันยังสีหอดอันรากมันโอ้ยแอปเปิลหน่อยมันหล่น <laughs> แอปเปิลหน่อยมันหล่น แอปเปิลสุกแล้วจ้าพี่น้องเห็นบ่ แอปเปิลสุกแล้วและแล้วก็สุกจนได้เนาะ และแล้วก็หอดมือหอดย่ามสุกจ้า นี่ละ สุกแล้วทั้งต้นนี่ละ อืม สุกทั้งต้นเนี่ย ก็กินได้ละบัดนี้ โอ้ <laughs> คือหล่นนะ <laughs> ไปเตาะหน่อยหนึ่งหล่นตุ๊บสัน โอ้ยหล่นไปทางใดล่ะสู หล่นไปทางใดล่ะ มันสุกแล้วมันหล่นง่ายสิเลยพี่น้อง กิ่งไปทางไหนเลยก็ไม่เห็นโอ้ย กิ่งมาพี่พี่นะเห็นปะ ไปเตาะหน่อยหนึงก็หล่นตุ๊บเลยพี่น้องมะ หล่นมากก็ตกใส่หินนะแตกพอดีเลย แตก <laughs> ทั้งสี่แล้วก็มันสุกแล้วมันหล่นง่ายพี่น้อง นี่ล่ะก็สิมาเบิ่งบักแพรบักแพรก็สุกแล้วแพรจ้า ลูกแพรพี่น้องนี่ล่ะ พอกินแล้วพี่น้องนี่ล่ะพอกินผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มากินเด้อจ้ะมาเก็บกิน พี่น้อง เนี่ยมันพอกินแล้วจ้ะกินกำลังเฮิมๆนะแซ่บๆนะอย่าไปกินลูกสุกสุกมันสิเละจักหน่อย มันก็สุกมันก็บ่แม่นว่ามันสุกจนเละมันก็สุกพอกินแต่บา มากินอันหามๆเนาะ พี่น้องบักพริกข่อย หมักพริกจะหมักพริกโอ้ยบังเนาะ เดี๋ยวก็สิหดน้ำมันก่อน ไปเข้าไปหดน้ำผักน้ำกัน ก่อนสิหดผักกับพาพี่น้องมาเบิ่งบักพริกก่อนพี่น้องพี่น้องเห็นบ่นี่คือบักพริกเนาะอันนี้บักพริกต้นเก่าเมื่อปีที่แล้วนะพี่น้องบ่ เป็นดอกเต็มต้นขาวจุนพูนเลยพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ อัน เป็นหยังข้างมาทายดูพี่น้องก็ติดตามมาสะออนเนาะ <laughs> บ้านเฮาอันมันปลูกง่ายนะอยู่นี่มันปลูกยากพี่น้อง มันเป็นความภูมิใจที่ว่าเฮาปลูกแล้วมันได้กินนะมันเป็น ภูมิใจนะพี่น้องมันมันงามนะ คันว่าอยู่บ้านเฮามันก็ง่ายนั่นล่ะอีหยังก็คืออัน คือจังมันนั่นง่ายๆนะทิมปลูกลงใส่ก็ได้กินนะแต่อยู่นี่มันปลูกยากพี่น้อง เห็นบ่เขาบ่ได้ปลูกลงดินได้ไหนไปปลูกใส่กระถางอันนี้นะกระถางนี่นี่คือกระถางปลูกบักพริกต้นบักพริกพี่น้อง ตะเหมาะพะนี่แค่นี้นะ บ่ได้ปลูกลงดินรากเพราะสิยาวอัน ปานนั้นได้ปลูกรากก็ไปแค่นี้ก็ยังว่ายังยังยังอุตส่าห์ได้กินอยู่นะ เนี่ยพี่น้องเนี่ย ก็ก็ปลูกลงกระถางสิ กระถางน้อยๆจังสี่แหละพี่น้อง ยังอุตส่าห์ได้กินอยู่ ปะไปรดน้ำผักน้ำกันจ้ะ ผักบุ้งไงล่ะพี่น้องผักบุ้งมันโดนแดดเนาะ คันมันโดนแดดก็จะเป็นสีอะไรพี่น้องเพราะมันก็เริ่มเฝ้า พุ่งพวดพวดพวดกับมันโดนแดดนะกันมันบ่โดนแดดแล้วพี่น้องเอ๋ยมันหนาวแล้วมันก็สิหดก็จออยู่ คันมันบ่โดนแดดนะมันก็สิหดก็จอ เดี๋ยวหดน้ำก่อน นี่พี่น้องเห็นว่าโอ้ยข่อยกระบัง กล้องเนาะพี่น้อง นี่ หดน้ำจะหดน้ำ อันนั้นต้นนั่นอัน อันบีรูทเพิ่นนั่นน่ะบีรูทนั่นน่ะ ปลูกเมื่อนั่นปลูกเมื่อ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วพี่น้องมันไงมันเริ่มขึ้นแล้วจังไดก็ขอให้มันได้กินก้อนนั่น ให้มันได้กินเนาะพี่น้องจักเดือนก้อนเดือนพฤศจิเอ่อพฤศจิกานะพี่น้องพฤศจิกากะ ตุลาพฤศจิกาโอ้ยมันสิ มันสิหอดบ่มันสิบ่ตายก่อนบ่นี่ มันหนาวแห้งช่วงนั้นนะ โอ้ยบักเขือจ้าบักเขือ บักเขือได้กินแล้วหนึ่งหน่วย นี่ เดี๋ยวสิแหวกให้เบิ่ง หนึ่งหน่วยจะหนึ่งหน่วย น้องเห็นบ่ หน่วยนะ <laughs> หน่วยหนึ่ง แล้วเอาไปกินแล้วหน่วยหนึ่งนี่เหลืออีกหน่วยหนึ่ง นี่แหละพี่น้องกันอยู่เฮาอยู่นี่เฮาก็จะเป็นความภูมิใจว่า เฮาปลูกได้จังซี่เนาะเป็นความภูมิใจเนาะ คันว่าอยู่เมืองไทยเฮาก็เป็นเรื่องปกติเนาะ คันว่าอยู่เมืองไทยก็เป็นเรื่องปกติที่ปลูกได้แล้วก็งามแล้วก็ได้กินเนาะคันว่าอยู่เมืองนี่ก็เป็นความที่โอ้ยความภูมิใจ บักเขือก็ขึ้นอีหยังก็งามมันก็ขึ้นนะ เพราะว่า มันคนละภูมิภาคกันเนาะคนละประเทศกันเนาะพี่น้อง นั่นแหละแต่กันคนเขาเมียนกรีนเฮาเพิ่นก็โอเคเพิ่นก็ปลูกได้กินอยู่ กันกินเฮาก็บ่ดีอย่างหนึ่งกันว่าก็โดนแดดแห้งๆนะพี่น้องกระจกมันสะท้อนนะ กระจกมันสะท้อนนะมันแดดนะมันไปถึกต้นไม้เฮาก็ตายคือกันเด้ ฮ้อนแห้งโพดอันนั้นน่ะ คือจังบ้านเฮาก็เอากระจกส่องอัน กระจกส่องตากไอ้หยังเพิ่นว่า ย่างเป็ดย่างไก่เนาะปิ้งเป็ดปิ้งไก่นั่นล่ะ มันก็ตายคือกัน มันฮ้อนแห้ง มันฮ้อนน่ะมันลวกไปเลยน่ะ ขนาดเด็ดยอดเหมือนนั่นพี่น้องบ่ ขนาดเด็ดยอดมันก็จะได้กินได้นี่ เห็นบ่ ก็จะได้กินพอได้ใส่ต้มมาม่าได้มื้อนี้ก็ได้ บักทั่วจ้าบักทั่วก็ได้กินสองสามเทื่อเลยพี่น้องบ่นี่ บักทั่วก็ได้กินสองสามเทื่อแล้ว นี่ล่ะ อยู่นำกันนี่ล่ะ <laughs> ผสมร่วมมิตร เห็นบ่พี่น้องเหมือนนั้นเห็นบ่ บีทรูทจ้ะบีทรูท งามพี่น้อง ของเอื้อยแล้วปลูกหมื้อนี้ ของเอื้อยแล้วปลูกหมื้อนี้ก็งามเด้ อันนี้บักพริกจ้ะ อันนี้มันเป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะ พริกกะเหรี่ยงก็มีหน่วยแล้วล่ะมีหน่วยแล้ว มีหน่วยแล้วเดี๋ยวจะให้ซองให้เบิ่งหน่วยหน่วยก็น้อยๆก็พริกนี่เนาะ พริกขี้หนูกะเหรี่ยงอันนั้นนะจังใดบ่เอิ้นจังใดบ่เอิ้นบ่ถูก นี่มีหน่วยแล้วจ้ะ อันนี้ก็พริกขาวพี่น้องอันนี้นะมันเป็นพริกขาวมันบ่ได้แม่นพริกนั่น แซ่บแซ่บ พุ่นละบักพริกแซ่บ <laughs> เผ็ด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 บักย่างเผ็ดแล้วก็เอาไปกินเหมือนนั้นกับอันตับหวานก็เอาไปกินกับตับตับหวานเนาะก็อยากกินตับหวานเขาก็เฮ็ดสุกแล้วพี่น้องแต่ก็ เขาก็อยากกินเนาะ เอาไปกิน แซ่บขนาดเลยนี่เป็นความภูมิใจของตัวเองที่ทำได้นะคะ พี่น้องก็มาฮดผักนำกัน นี่แหละโอ้ฮดจักหน่อย มันห่อนแห้งมันเสียน ตายอย่ามันตาย หดก่อน รดผักด้วยกันนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ตื่นเช้ามาก่อนไปเฮ็ดงานกับหดผักก่อน เพราะว่าช่วงนี้มันมีแดดกันว่าเฮาบ่กันว่าดินมันแห้งเร็วนะพี่น้องดินมันแห้งเร็วเร็วนะ ดินมันแห้งเร็วแล้วก็ เฮ็ดให้ ผักเฮาตายได้ง่ายนะ ก็สิมาหดหม้องนี้นะ เอาน้ำใส่ในหูนี่ลงไปให้มันซึม ลงไปได้เร็ว ฉีดน้ำลงไป อันนี้ต้นระดิษพี่น้อง อันระดิษ เขาสิได้กินพร้อมกันนะประมาณเดือนสองเดือนก็สิได้กินหัวมันมั้ง คิดว่านะ โอ้ยนกพิราบเนาะมันบ่ย้านคนเด้ เฮาบ่มันหูว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังมันมันก็บ่ย้านเฮาเด้ พี่น้องเห็นบ่ มันจับหม่องหลังคาเรือนหม่องอันละอันหม่องห้องจอดรถเรือนข่อย เห็นบ่พี่น้องบ่ มันก็บ่ย้านเฮาเด้ นี่ มันบินมาต้นไม้หม่องนี้ มันสิไม่จอบมันมันกินผักก็บ่ได้แล้วเพราะว่าผักก็มันใหญ่หมดแล้วนะ มันก็แก่แล้วมันก็กินบ่ค่อยได้ แล้วก็จะฉีดน้ำใส่หม่องต้นแอปเปิลนี่ก่อน นี่เอาน้ำใส่มัน หม่องใส่นมหม่องหันเนาะ ใส่น้ำลงไป โอ้ยหม่องนี่เนาะคือมาแหงคอรอไป หายกวนเดือนหาแท้เนาะ ดีแต่บ่แตกระแหง ดีแต่ว่าไม่แตกระแหงนะคะ เฮ็ดไว้ซั่นแหละพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ได้กินนำเขา พี่น้องก็รู้สมัยซุมื้ออิหยังก็แพงเนาะ สมัยซุมื้ออิหยังก็แพงหมดทุกอย่าง เฮาก็ต้องเฮ็ดแน่ เฮ็ดแน่พอได้กิน พี่น้องจะเบิ่งในต้นบักอื้อข่อย มันบ่เป็นหน่วยเด้พี่น้องเบิ่งมาเบิ่งใบมันใหญ่พูโลพะลา สมัน ถาดผ้าเขาได้ใบนะแต่บ่เป็นหน่วยเด้ มันเป็นจั่งใด กัดของผู้อื่นก็เป็นหน่วยหมดแล้วเป็นหน่วยจนสิได้กินแล้วหัวท่อน อัน บาดพระแล้วนะ อันนี้เหรอแต่บ่เป็นหน่วยใบใหญ่ซื่อๆแต่บ่เป็นหน่วย จะเป็นตาเครียดบ่ข่อยศูนย์แห้งนะข่อยเลยดัดตัดยอดมันออกมันเด็ดยอดมันออกมันหัน มันอาทิตย์ที่แล้ว เด็ดยอดมันออก หอแต่เป็นบ่เป็นหน่วยแต่มันโอ้ยอุตส่าห์คุยโมโอ้อวด เสียหมดเลยเนาะสิ อุตส่าห์คุยโมโอ้อวด มาบักอึงามบักอึงาม นี่แหละก็เอิ้นสาวซาบ่มีผัวเนาะพี่น้อง <laughs> สาวซา งามหลายคนกะย้านหล่อหลายคนกะย้านเนาะ เห็นบ่อันนี้คือกันงามหลายก็บ่กล้าเป็นหน่วยซ้ำ เอ้ย ข่อยมาเบิ่งยามใดก็ย่างส่องเบิ่งแต่ดอกมัน อันของหมู่หมู่ก็บอกอู้ของเพิ่นเป็นดอกแล้วเป็นหน่วยแล้วอันไปเบิ่งของเจ้าของโอ้ยคือเป็นแนวนี้ ของเจ้าของแต่บ่มีหน่วยบ่มีหมากนี่พอ หน่อยหนึง ให้ไปศูนย์บ่ ฝ่าเป็นหน่วยเด้อ ฝ่าเป็นหมากเป็นหน่วยน้ำชาวบ้านเขา อันนี้ก็สิบ่แม่นใบบ่เฮ้ยสิแม่นหน่วย ใบให้หน่วย อ๋อยามเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน มันสิเป็นหยังขึ้นมา เป็นหยังก็ฟ้าวเป็น คันบ่เป็นหน่วยเขาสิเด็ดไปกินให้หมด ผักบุ้งเอื้อยแล้วปลูกหม้องนี่ <laughs> ก็จอกระแจอยู่มันโดนแดดก็สิงามหรอกพี่น้องเอ้ย นี่แหละต้นหอมก็ เด็ดไปกินเรื่อยๆตั้งพุ่น มันลง เด็ดตั้งพุ่นเหมือตั้งพี่ก็ขึ้นพอกินพอดีนะ ตั้งพี่พอได้กินอยู่ ก็จอกระแจ สิเลยพี่น้องกันเฮาได้ พอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเอาเนาะคันเฮาถ่าแตน ซื้อมันก็บ่แม่น ซื้อน่ะซื้อได้อยู่พี่น้องเอ้ยกันว่าเฮาสิซื้อแต่ของอยู่สิพี่น้องก็เห็นเนาะก็จังเห็นก็จังให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นล่ะ ว่ามันแพงหรือมันถูก เฮาก็ไปว่าเขาบ่ได้เพราะว่าเขาส่งมาเขารับมา ส่วนสิฮอดโอ้ยนกก็ได้ตกใจหมด เอา สู ถ้ามาห้องอยู่หม้องนี้ นกพิราบ ห้องอยู่ต้นไม้นี่พี่น้อง เป็นยังไงก็มาห้องกุ๊กอันจังสั้น นี่แหละ ขอกระสิไปโฮดผักบุ้งผักหยัง พอได้อยู่ได้กิน อันนี้ก็สิเก็บเอาอัน เม็ดมันเนาะคะน้า มันก็เก็บไว้แน่แล้วล่ะแต่เฮาก็อยากได้ยันมันบ่ขึ้นเนาะยันหมู่ยันพวกขอเนาะ ก็จะได้หมู่แบ่งหมู่แบ่งพวกจักหน่อยก็มันมันมีเม็ดนะ เห็นเขาอยากปลูกกัน มันก็จะแบ่งหมู่แบ่งพวกไป พออยู่นี่มีหยังก็อยากแบ่งกันนะเนาะ พอได้ทำมาหากินนำกัน เอื้อเฟื้อซึ่งเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ช่วงนี้มันมีแดดกะพอเฮ็ดได้ อาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่ว่ามีแดดทั้งอาทิตย์นะพี่น้องเพิ่นบอกมั่งสันนะ แดดฮ้อนพร้อมนะ สิแดดให้ฮ้อนพร้อมนะพี่น้อง ก็สิหดต้นบักพริกก่อน หดใกล้ๆจังซี่ล่ะ หดก่อน เพราะว่ามันแดดฮ้อน คันว่ามันแดดฮ้อนแล้วมันก็ยามันตาย เนี่ยพี่น้องบ่ หดน้ำกัน หดหดนั่นเขาว่าบ่รู้นะเขาก็สิหดจั่งซี้ล่ะ มันสดชื่น มันคือสิบ่ตายดอกมั้งพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็เบิ่งแหน่กระป๋องมันน้อยๆเด้มันอุตส่าห์เป็นหมากเป็นหน่วยข่อยนะ กระป๋องมันก็น้อยๆบ่แม่นกระป๋องใหญ่เด้ อันนี้กระป๋องน้ำยาเนาะบ่เป็นหยังไว้หั่นล่ะบ่เป็นหยัง ฝากเป็นหมากเป็นหน่วยเด้อสิได้อยู่ได้กินน้ำเพิ่น เดี๋ยวหนาวมากก็สิลำบากเด้อ ฝากเป็นหมากเป็นหน่วยนะคะ คันเจ้าบ่ฟ้าวเดี๋ยวเจ้าสิลำบากก็บ่มีผ้าห่มให้เจ้าเด้อ เขาบ่มีผ้าห่มให้ซุ่มเจ้าเด้อฝากเป็นหมากเป็นหน่วยนะคะ หดหม้องนี้ก่อน มื้อนี้พาพี่น้องมาหดสวนพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยเนาะ พาพี่น้องมาใส่อันปุ๋ยเอานมนั่นน่ะนมที่ว่ามันหมดอายุนั่นล่ะพี่น้องเฮาซื้อมาหลายกระป๋องนะเฮากินบ่ทันนะ เฮากินบ่ทันก็เลยหมดอายุพอหมดอายุแล้วก็เอามานี่ล่ะ มาใส่ต้นไม้เนี่ยล่ะมาใส่ผลไม้รากไม้เนี่ยล่ะ ให้มันงาม อันจังใดคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะพี่น้องให้ได้เบิ่ง จักหน่อยนึงเนาะ อันขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะ พี่น้องอย่าลืมเด้อกดกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อย่ำมาจะได้เห็นกันจะได้เว้ากันเนาะจะได้เตือนกันว่ามาแล้วเด้อสันสีเนาะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ